ครับสายพันธุ์หมูครับหมูเด้ง ครับ หมูเด้งหมูน่ารัก นี่ครับ ครับเป็นหมู น่ารักครับตัวนี้ ครับ ยังดื้อยังซนอยู่เลยครับตัวนี้ นี่ครับเป็นหมูสายพันธุ์ หมูป่าสามสายครับเลือดผสมนะครับตัวนี้ ออกมา หาโตนะครับ ผู้สามแม่สองครับ ครับผมให้ตามดู นี่ครับ ให้ลูก ความสุขของหมู น้องหมู เล่นดิน ครับ เป็นหมูสายพันธุ์หมูป่าสามสายครับตัวนี้ ครับ ค่อนข้างจะซนมาก ดื้อครับตัวนี้ เนี่ยบรรยากาศของฟาร์มนะครับ ต่อฟาร์มจะมีเป็นหมูป่านะครับเป็นหมูป่า